สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมปี 2024 นะคะ มาเจอกับวันนะคะ วันนี้คูเปอร์ นอนแอ่งแมงอยู่ตรงโน้นนะคะทุกคนโอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ ที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันแล้วก็คูเปอร์เนาะขอบคุณ 7,000 ผู้ติดตามนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพขอให้ทุกคนที่ดูคลิปวันนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะวันนี้เราจะมาอัปเดตในเรื่องของ IRS ต่อนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยประกันสังคม คลิปที่แล้ววันได้พูดถึงเรื่องของ คนงานที่ประท้วงอะนะคะ ที่บอกว่าให้ไปซื้อของตุนไว้เพราะว่า ปัญหาเกี่ยวกับ คนงานนะคะที่ไม่เพียงพอในการโหลดของลงท่าเรืออะไรประมาณนี้นะคะ ที่สรุปสั้นๆนะคะทุกคน ตอนนี้เขาตกลงกันได้แล้วนะคะ ถ้าใครตามข่าวนะคะ ค่าจ้างนี่รู้สึกว่าแบบ แพงมากนะทุกคน จาก 39 เหรียญ ต่อชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เขาตกลงกันอยู่ที่ 63 เหรียญต่อชั่วโมงโอ้โหเยอะมากนะวันอยากได้อย่างนั้นจังเลย เรา นิดเดียวเองเนาะทุกคน <laughs> โอเค วันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของ IRS กันนิดนึงนะคะ IRS นะคะประกาศ ในเรื่องเกี่ยวกับลดหย่อนภาษีให้กับผู้ที่โดน เฮอริเคนนะคะใน แคโรไลนานะคะ ชื่ออะไรเฮเลนใช่ไหมทุกคน เขาบอกว่าคนที่อาศัยอยู่ หรือมีธุรกิจในรัฐใดรัฐหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นอร์ทแคโรไลนาแล้วก็เซาท์แคโรไลนานะคะ มีเวลาจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2025 นะคะ ในการยื่นภาษีนะคะ รัฐนอร์ท แคโรไลนานะคะ เขาบอกว่าเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็มี สำนักงานสรรพากรเนาะ IRS เนี่ยมีการประกาศลดหย่อนภาษีใหม่สำหรับบุคคลแล้วก็ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ เฮอริเคนเฮเลนนะคะ ทั้งในนอร์ทแล้วก็เซาท์แคโรไลนานะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ บุคคลแล้วก็ครัวเรือนที่อาศัยอยู่หรือ มีธุรกิจในรัฐใดรัฐหนึ่งนะคะ มีเวลาจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2025 นะคะ ในการยื่นแบบภาษีแล้วก็ชำระภาษีใดๆที่ครบกำหนดชำระเดิมนะคะ ระหว่างวันที่ 25 กันยายน ปี 2024 นะคะ จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2025 นะคะ กำหนดเส้นตายนะคะ อันนี้ใช้กับผู้ที่มีการขยายเวลายื่นแบบภาษีประจำปี 2023 นะคะ อย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามนะคะ การชำระภาษีสำหรับการยื่นแบบภาษีประจำปี 2023 เนี่ย ไม่มีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นนะคะ เนื่องจากการชำระเงินดังกล่าวมีกำหนดชำระภายในวันที่ 15 เมษายนตามข้อมูลของ IRS นะคะ การกำหนดเส้นตายใหม่ในวันที่ 1 พฤษภาคมเนี่ย รวมถึงธุรกิจที่มีกำหนดชำระเดิมหรือขยายเวลาออกไปเป็นวันที่ 15 ตุลาคมปี 2024 ด้วยนะคะ การชำระเงินที่ปกติต้องชำระระหว่างวันที่ 25 กันยายน ปี 2024 ถึงวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2025 รวมถึงการชำระภาษีประมาณการ รายไตรมาสแล้วก็การคืนภาษีเงินเดือนแล้วก็ภาษีสรรพสามิตนะคะ รายไตรมาสก็มีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นเช่นกันนะคะ หากคุณได้รับหนังสือแจ้งค่าปรับการยื่นล่าช้าหรือการชำระเงินล่าช้าของ IRS นะคะสำหรับรายการที่อยู่ในช่วงเวลาเลื่อนการชำระ IRS ขอให้คุณโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ระบุในหนังสือแจ้งเพื่อให้หน่วยงานลด หย่อนค่าปรับนะคะ ผู้เสียภาษีนะคะที่ได้รับผลกระทบมีทางเลือกในการยื่นคำร้องขอค่าสินไหมทดแทนจากภัยพิบัตินะคะตามแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางของปีนี้นะคะหรือปีที่แล้วนะคะคุณมีเวลาถึง 6 เดือนนะคะหลังจากวันครบกำหนดชำระแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางเพื่อยื่นคำร้องขอนะคะนอกจากนี้นะคะ IRS เนี่ยจะยกเว้นค่าธรรมเนียมแล้วก็คำขอ สำหรับ สำเนาใบแจ้งภาษีที่ยื่นไว้ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเฮอริเคนเฮเลนนะคะหน่วยงานอาจให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในกรณีภัยพิบัติในอนาคตนะคะ นี่รัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะจะเข้าร่วมโครงการ IRS Direct File นะคะที่วันเคยลงคลิปเข้าไปนะคะในฤดูการยื่นภาษีปี 2025 นะคะโครงการดังกล่าวช่วยให้ผู้คนยื่นภาษีโดยตรงกับหน่วยงานได้ฟรีนะคะโดยคาดว่า คนที่อยู่ใน North Carolina นะคะประมาณ 1.25 ล้านคนจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ IRS Direct File นะคะตามข้อมูลของสำนักงานผู้ว่าการ รอยคูเปอร์นะคะโปรแกรมนี้นะคะเปิดตัวเป็นโครงการนำร่องในช่วงฤดูภาษีปี 2024 ใน 12 รัฐนะคะ แดเนียล เวอร์เฟลนะคะกรรมาธิการ IRS กล่าวว่าโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมถาวรนะคะแล้วก็ IRS จะขยายโอกาสให้ผู้เสียภาษีได้รับสิทธิ์นะคะ South Carolina นะคะ ยังไม่ได้เลือกที่จะเข้าร่วมโครงการสำหรับฤดูกาล เสียภาษีปี 2025 นะคะเวอร์เฟลเนี่ยกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีนะคะว่ารัฐอื่นๆสามารถเข้าร่วมได้นะคะ คือเป็นโปรแกรมฟรีของ IRS นะคะโอเคต่อไป มาดูในเรื่องของ ประกันสังคมโคล่ากันนิดนึงนะคะเขาบอกว่า ในเร็วๆนี้นะคะจะมีการประกาศเกี่ยวกับ ประกันสังคมที่สำคัญอยู่3สิ่งนะคะที่เราควรจะทราบนะคะในเรื่อง ที่เขาจะประกาศของเดือนนี้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญอย่างที่วันบอกนะคะคนอเมริกันเนี่ย ประมาณ68ล้านคนเนี่ยก็ ได้รับเช็คประกันสังคมนะคะในปี 2024 แล้วก็สำหรับหลายๆคนเช็คเหล่านี้จะเป็นตัวสร้างหรือทำลายการเงิน เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะทุกคนในเรื่องของการวางแผนการเงินของพวกเขานะคะของคนที่เกษียณนะคะ มาดูกันนะคะว่า เขาจะมีอะไรอัปเดตมานะคะในวันที่ 10 ตุลาคมเนี่ยสำนักงานประกันสังคม SSA นะคะมีแผนที่จะประกาศ ในเรื่องสำคัญที่คนเกษียณอายุรอฟังอยู่นะคะ ในปีหน้าปี 2025 ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะต่อไปนี้นะคือสิ่งที่คุณคาดหวังได้นะคะในเรื่องที่1นะคะโคล่าปี 2025 จะประกาศออกมาในเดือนนี้นะคะการปรับค่าครองชีพนะคะโคล่าเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้รับ ประโยชน์สามารถรักษาอำนาจซื้อไว้ได้ในระยะยาวนะคะผู้รับประโยชน์ได้รับเช็ครายเดือน ไปตลอดชีวิตนะคะแล้วก็โคล่ามีเป้าหมายเพื่อให้แน่ใจนะคะว่าการชำระเงินดังกล่าวเนี่ยสามารถตามทันต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้นะคะก็คือคล้ายๆกับ ค่าใช้จ่ายนะคะทุกคน ค่าครองชีพนะคะในปี 2024 นะคะโคล่าอยู่ที่ 3.2% นะคะซึ่งหมายความว่าผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินเพิ่มเนี่ย 3.2% ของจำนวนเงินผลประโยชน์เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมของปีนี้นะคะในวันที่ 10 ตุลาคมเนี่ย SSA เนี่ยจะประกาศการปรับอัตราสำหรับปีหน้า ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคมปี 2025 นะคะ ก็มีแนวโน้มนะคะว่าโคล่าปี 2025 จะเล็กกว่าการปรับของปีนี้เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อได้ชะลอตัวลงเล็กน้อยในช่วงปีที่ผ่านมานะคะกลุ่มไม่แสวงหา กำไร The Senior Citizen League นะคะมีการคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ประมาณ 2.5% โดยอิงจากข้อมูลเงินเฟ้อของ ปีนี้นะคะจากสำนักงานสถิติแรงงานแต่เราจะไม่ทราบตัวเลขที่แน่ชัดนะคะจนกว่า SSA จะประกาศอย่างเป็นทางการนะคะก็คืออาทิตย์หน้าประมาณที่ 10 ตุลาคมนะคะ อันดับที่2นะคะที่เราควรจะรู้นะคะก็คือเบี้ยประกัน Medicare จะส่งผลต่อจำนวนผลประโยชน์ของคุณนะคะ เขาบอกว่า เราเนี่ยจะตื่นเต้นเกี่ยวกับโคล่าสำหรับปีหน้านะคะอย่าเพิ่งตื่นเต้นมากเกินไปเขาบอกอย่างนี้นะคะโปรดจำไว้นะคะว่าค่าใช้จ่ายของ Medicare ก็จะเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะเนื่องจากเบี้ยประกัน Medicare ส่วน B ก็คือ Part B นะคะ มักจะถูกหักจากเงินประกันสังคมดังนั้นนะคะเบี้ยประกันที่สูงขึ้นอาจทำให้คุณเสียสิทธิประโยชน์ได้แม้ว่าเราจะได้รับค่าโคลาสูงกว่าที่คาดไว้ก็ตามนะคะ ในปี 2024 ปีนี้นะคะเบี้ยประกัน Medicare Part B นะคะมาตรฐานอยู่ที่ 174.70 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะสำหรับบุคคลที่มีรายได้ 103,000 ดอลลาร์ต่อปีนะคะหรือต่ำกว่า หรือ 26,000 ดอลลาร์ต่อปีหรือต่ำกว่าสำหรับคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกันนะคะในปี 2023 เนี่ยเบี้ยประกัน Medicare Part B เนี่ยมาตรฐานอยู่ที่ 164.90 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะซึ่งต่างกันอยู่ที่ประมาณ 9.80 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ก็สำหรับบางคนนะคะเบี้ยประกันที่สูงขึ้นเพียงเล็กน้อยก็อาจส่งผลกระทบอย่างมากนะคะต่อสิทธิประโยชน์ของพวกเขานะคะหากคุณได้รับเงินจากประกันสังคมนี่ตัวอย่างนะคะ 2,000 ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ยโคล่า 2.5% ก็จะทำให้คุณได้รับเพิ่มถึงประมาณ 50 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะแม้ว่าเบี้ยประกัน Medicare จะเพิ่มขึ้นเพียงประมาณ 10 ดอลลาร์ต่อเดือนนั่นก็ยังถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากสำหรับการปรับขึ้นของโคล่าของคุณนะคะอันนี้ก็คือ การปรับขึ้นโคล่า ในปีหน้าเกี่ยวกับ Medicare Part B นะคะอันดับที่3นะคะขีดจำกัด รายได้นะคะที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะทุกคนเขาบอกหากคุณทำงานในขณะที่รับเงินประกันสังคมหมายถึงคุณเกษียณขอเกษียณแล้วก็ยังทำงานอยู่อะไรประมาณนี้นะคะคุณอาจต้องผ่านการทดสอบรายได้จากการเกษียณอายุซึ่งเป็นขีดจำกัดรายได้ที่กำหนดว่าสิทธิประโยชน์ของคุณจะถูกหักจากค่าจ้างของคุณหรือไม่นะคะมีข้อจำกัดอยู่2ประการนะคะอันนี้บางคนก็แบบงงๆนะคะตัวมันเองก็งงนะช่วงแรกๆนะทุกคนที่ทำเรื่องนี้ก็ศึกษาแล้วก็ ทำความเข้าใจนะคะมีข้อจำกัดอยู่2ประการขึ้นอยู่กับว่าคุณจะถึงอายุเกษียณเต็มจำนวนหรือไม่ในปีนี้หากคุณยังไม่ถึงอายุเกษียณเต็มจำนวนนะคะสิทธิประโยชน์ของคุณจะลดลง1ดอลลาร์ต่อทุกๆ2ดอลลาร์ที่คุณหารายได้เกิน 22,320 ดอลลาร์ต่อปีนะคะหากคุณถึงอายุเกษียณเต็มจำนวนในปีนี้สิทธิประโยชน์ของคุณจะลดลง1ดอลลาร์ต่อทุกๆ3ดอลลาร์ที่เกินขีดจำกัด 59,520 ดอลลาร์ต่อปีนะคะ มันก็มี2อย่างก็คือคุณ เขาเรียกอะไรนะเกษียณearly retire เนี่ย เขาก็จะตัดนะคะคุณยังทำงานอยู่ ทุกๆ2ดอลลาร์เขาก็ตัด1ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณที่เกษียณเต็มจำนวนแล้วเนี่ยเวลาคุณก็ยังทำงานอยู่นะคะเขาก็จะตัด ทุกๆ3ดอลลาร์นะคะ1ดอลลาร์ต่อทุกๆ3ดอลลาร์นะคะ ดูตารางนะคะเดี๋ยววันจะให้ดูเนาะก็มีขีดจำกัดรายได้ปี 2023 แล้วก็ 24 นะคะ การลดผลประโยชน์เป็นยังไงนะคะหากคุณยังไม่ถึงอายุเกษียณเต็มจำนวนก็คือ early retire นะคะ รายได้ที่จำกัดเนี่ยอยู่ที่ 240 ต่อปีในปี 2023 นะคะ แล้วก็ปี 2024 นี่อยู่ที่ 22,320 เหรียญดอลลาร์นะคะ ต่อปี การลดผลประโยชน์ก็คือ 1 เหรียญต่อทุกๆ 2 เหรียญที่เกินกำหนดนะคะ ต่อไปนะหากคุณ เกษียณอายุแล้วนะคะแบบอาจจะเป็น 67 70 อะไรประมาณนี้นะคะ ขีดจำกัดรายได้ปี 2023 เนี่ยก็คือ 56,520 เหรียญต่อปีนะคะ แล้วก็ 2024 เนี่ยอยู่ที่ 59,520 เหรียญต่อปีนะคะ ก็การลดผลประโยชน์ก็คือเขาจะตัดทุกๆเขาเรียกอะไรนะ ตัด 1 เหรียญทุกๆ 3 เหรียญนะคะ ก็คือคุณ ทำงาน ในช่วงที่คุณแบบ full retirement age แล้วคุณไปทำงานแล้วคุณมีรายได้ เพิ่มขึ้นมากกว่าที่เขากำหนดนะคะ เขาก็จะตัด 1 เหรียญต่อทุกๆ 3 เหรียญที่เกินกำหนดนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ขีดจำกัดเหล่านี้น่าจะเพิ่มขึ้นทุกปีเขาบอกนะคะ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของอัตราเงินเฟ้อ ดังนั้นนะคะ คุณน่าจะคาดหวังได้ว่าขีดจำกัดจะสูงขึ้นในปี 2025 ซึ่งอาจเป็นเรื่องดีสำหรับผู้ที่ยังทำงานอยู่นะ เนื่องจากว่า คุณสามารถรับรายได้มากขึ้นก่อนที่จะต้องเผชิญกับการลดผลประโยชน์นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญมากสำหรับระบบประกันสังคมนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถคาดหวังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางอย่างที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 นะคะ ถ้าหากว่าคุณติดตามข่าวสารเนี่ย ในการล่าสุดที่ประกาศต่างๆนะคะ ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนนี้ คุณก็สามารถจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปีหน้าได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ก็เป็น article แล้วก็เป็นข่าวที่เขา ออกมาวันนี้นะคะ วันที่ 5 ตุลาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับ คนติดตาม 7,000 นะคะ ผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ คลิปนี้วันไปแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อะไรอ่ะ มาเหรอ มาบ๊ายบาย บ๊ายบาย